ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปวิดีโอนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อทำการหาเงินกันและกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็กิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมของ True Money เองนะครับ Pick Cat ในทุกคนตัวนี้นะ สำหรับคนที่อยากลองเล่นลองดูก็ลองเล่นได้นะครับสำหรับคนที่มี True Money นะ เมื่อเพื่อนๆนะครับกดเข้ามาในหน้าหลักก็จะเป็นประมาณนี้นะหลังจากนั้นนะครับกดเข้ามาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างนะก็จะเจอคำว่า กิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับหลังจากนั้นเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับก็จะเจอคำว่า คู่สีหัวใจดิจิทัลนะทุกคนตรงนี้กดคลิกเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็นเกมให้เพื่อนเล่นนะเมื่อเพื่อนๆสะสมนะครับเราสามารถเอาไปสุ่มได้นะเอาไปสุ่มเพื่อรับเป็น True Money กลับมานะ โอเคเดี๋ยวเราก็ทำการรอโอเคนะครับมาแบบนี้นะทุกคนนี่จะมาแบบนี้นะครับตอนนี้ผมเลเวล4แล้วนะทุกคนเลเวล4สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นก็ ดูวิธีการเล่นจากผมก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการเล่นนะสำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราตายไปแล้วนะทุกคนตายไปแล้วเราต้องให้เพื่อนของเราชุบนะทุกคนชุบนะหลังจากนั้นนะครับกดช่วยเหลือนะนี่ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ขอความช่วยเหลือไปนะทุกคนตัวนี้นะใส่ชื่อผู้ใช้ของเพื่อนนะทุกคนตรงนี้นะฮะเราก็ทำการใส่ไปนะเราจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนนะตรงนี้วิธีการเล่นนะทุกคนวิธีการเล่นนะครับมันจะมีอยู่2แบบนะทุกคนแบบฟรีและแบบไม่ฟรีนะครับแบบฟรีนะครับเดี๋ยวจะสอนแบบไม่ฟรีก่อนแล้วกันนะทุกคนแบบไม่ฟรีนะครับเพื่อนๆต้อง ผมแนะนำนะทุกคนผมแนะนำนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นตรงนี้จริงๆนะทุกคน เพื่อนๆเน้นพวกสายช็อปอ่ะทุกคนเน้นพวกสายช็อปอ่ะคนที่ใช้ True Money สแกนจ่ายใน Eleven นะทุกคน 7-Eleven พวกนี้นะครับมันจะ มีรายการอาหารให้นะทุกคนกดที่อาหารนะนี่อาหารพวกนี้นะครับเมื่อเพื่อนซื้อของนะทุกคนในเซเว่นนะครับเพื่อนๆจะได้รับโค้ดแบบนี้มานะทุกคนนี่ 1/4 แบบนี้ตอนนี้ผมยังไม่ซื้อนะทุกคนตัวนี้ยังไม่ซื้อนะครับ เพื่อนๆจะได้รับโยเกิร์ตพวกนี้มานะทุกคนตอนนี้ของผมหมดอายุแล้วนะทุกคนหมดอายุแล้วนะนี่หมดอายุ14เดือน4นะทุกคนก็หมดอายุไปแล้วนะครับผมไม่ได้ใช้นะถ้าใช้ผมก็สามารถกดให้อาหารได้เลยนะครับวิธีการที่จะได้รับนะครับเพื่อนๆต้องใช้จ่ายนะทุกคนจากร้านค้าพวกเซเว่นพวกนี้นะทุกคนทูคอฟฟี่พวกนี้นะครับขั้นต่ำ20 บาทต่อ1ใบเสร็จนะครับเพื่อนๆจะได้รับ1ใบเสร็จมานะหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆจะได้รับของพวกนี้มานะนี่ของพวกนี้มานะครับเราก็สามารถให้อาหาร สุนัขของเราหรือสัตว์เลี้ยงของเราได้นี่แบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองทำดูได้แล้วกันนะครับสำหรับคนที่ชอบบ่อยๆก็ไปเช็คดูหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆมีสิทธิ์อัพเลเวล เกมพวกนี้นะครับนี่ ส่วนที่ฟรีได้ทุกคนที่ฟรีนะครับเราจะใช้เหรียญนะทุกคนเราจะใช้เหรียญพวกนี้นะครับในการ ช็อปของนะทุกคนนี่ ตรงนี้นะครับกล่องอาหารเครื่องดื่มนะครับ HP 5นะทุกคน EXP 5นะครับแบบนี้เราจะใช้เหรียญในการซื้อนะครับเหรียญพวกนี้นะครับเราเอามาจากไหนนะครับ เหรียญพวกนี้นะครับกดมาที่เกมนะครับเราสามารถหาได้นะครับโดยการกดที่มินิเกมนะครับคลิกเข้าไปเลยกดเล่นนะทุกคนนี่กดเล่นไปเลยนะ นี่เห็นไหมเราก็จะได้ตัวนี้มานะครับเราต้องกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ยทุกคน โอ้โหโดดไม่ผ่านอ่ะ นี่เห็นไหม โอ้โหโดดไม่ผ่านอีกแล้ว โอ้อะไรเนี่ย โอเคเราผ่านแล้วนะทุกคน4 ครั้งแล้ว เห็นไหม โอ้โหเห็นไหมเราจะได้เป็น รางวัลนะทุกคน1เหรียญนะทุกคน1เหรียญพวกนี้นะครับเราก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับเพื่อใช้ในการซื้อนะทุกคนเพื่อใช้ในการซื้อนะครับนี่การซื้อของเรานะทุกคนก็จะซื้อพวกชุบชีวิตพวกนี้พวกยาพวกกล่องอาหารหลักแบบนี้นะครับก็ลองทำได้นะทุกคนส่วนวิธีการนะทุกคนที่เพื่อนๆจะนำเงินออกมานะทุกคนให้เพื่อนกดคลิกออกนะทุกคนกดคลิกออกนะครับหลังจากนั้นนะครับกดที่ภารกิจพิชิต True Money นะครับนี่แบบนี้เลยนะเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างครับนี่ ครับผมหาก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน อยู่ไหนวะทุกคนนี่จะอยู่ที่โอนเติมจ่ายสบายนะทุกคนสะดวกกับการทำธุรกรรมการเงินนะจะอยู่ในหมวดนี้นะเพื่อนๆเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับนี่กดคลิก ดูที่ภารกิจนะครับให้อาหารสัตว์เลี้ยงของคุณนะทุกคนตรงนี้นะครับถึงเลเวล5นะทุกคนถึงเลเวล5แบบนี้นะนี่คลิกแบบนี้นะนี่ถึงเลเวล5แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้ เป็น เดี๋ยวผมคลิกให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะเดี๋ยว เพื่อนๆจะได้เป็นการสุ่มนะ เป็นการสุ่มพวก True Money มานะทุกคนนี่การสุ่มพวก True Money แบบนี้มานะทุกคนสำหรับคนที่อยากลองทำดูก็ลองทำได้นะทำให้ภารกิจผ่านนะครับเพื่อนๆถึงจะสามารถทำการหมุนวงล้อได้นะทุกคนตรงนี้นะก็ลองทำดูได้แล้วกันนะครับสำหรับสายพวก ซื้อของช้อปปิ้งในเซเว่นแล้วกันนะทุกคนใช้จ่ายจาก แอป True Money Wallet ก็ลองทำดูได้ลองเช็คดูได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อของบ่อยๆเผื่อเพื่อนๆได้เงินรางวัลสูงสุดถึง100 บาทนู่นแหละทุกคนโอเคนะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ